พี่จูนนะคะโฉมชฎา กุลดิลก ตอนนี้ทำงานเป็น Head of Brand and Communication ที่ SC ASSET ค่ะ
งานในฝันแบบไหนใช่เลย Work from home หรือเข้าออฟฟิศคะ
เข้าออฟฟิศค่ะ
โบนัสหรือ outing
โบนัสค่ะ
งานท้าทายหรือ comfort zone
ท้าทายค่ะ
เลื่อนขั้นหรือเพิ่มเงินเดือน
เลื่อนขั้นค่ะ
บอสดีหรือเพื่อนร่วมงานดี
ทั้งสองอย่างค่ะ
เข้างานช้าหรือกลับบ้านเร็ว
เข้างานช้าค่ะ
ติดรถไฟฟ้าหรือมีที่จอดรถ
ติดรถไฟฟ้าค่ะ
งานหนักเงินจุกๆ หรืองานสนุกแต่เงินน้อย
งานหนักเงินจุกๆค่ะ
ตรงสายที่เรียนมาหรืองานที่ใช่ก็พอคะ
งานที่ใช่ก็พอค่ะ
ทักษะอะไรที่จำเป็นที่สุดในยุคนี้คะ
ทักษะที่จำเป็นในยุคนี้ก็คือความสามารถในการดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้างค่ะ
ขอ3คำให้กับงานที่ทำอยู่ค่ะ
อิสระค่ะ